ไม่ปลอดภัยนะครับ ไม่ปลอดภัยนะจะแก้ปัญหาเลยคือทำให้มันดีหน่อยถ้ามันยุบจังหวะรถมอเตอร์ไซค์มานี่โอ้โห ไม่เหลือ
ผมว่าต้องเน้นเรื่องกำลังเรื่องคุณภาพ ซึ่งตอนนี้เราคุยกันไฟฟ้านครหลวงอยู่ คือเราเองเนี่ยเข้าไปกำกับทุกบ่อไม่ได้ เพราะว่ามันไม่ใช่งานก่อสร้างเราในการเรื่องรถเนี่ยต้องคุยกันแล้วเพราะว่าที่ผ่านมาเรื่องรถมันน้ำหนักเกินเนี่ยจริงๆแล้วก็มีหลายหน่วยงานที่ต้องช่วยกันดู
ไม่ไม่เพิ่งมาวันแรกนะครับ แต่มันผ่านบ่อไปไม่ประจำไม่เป็นเป็นไรนะ เจอบ่อนี่แหละเป็น
มันต้องชั่งน้ำหนักอะพี่ นั่นน่ะเขาจะไปเทแล้วน่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ตรงประเด็นนะคะ วันนี้อยู่กับดิฉันบุษรินทร์ยิ่งเกียรติกุลค่ะ อย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นไป หลายคนมีคำถามเกิดขึ้น มาตรฐานความปลอดภัยและคุณภาพชีวิตของเราในพื้นที่กรุงเทพมหานครอยู่ตรงไหนบ้างนะคะ โดยเฉพาะรถบรรทุกที่มันเกินน้ำหนัก แล้วก็ขับไปบริเวณย่านสุขุมวิทภาพที่เราเห็นกันตอนนั้นเนี่ยนะคะ ก็มีคำถามเกิดขึ้นมากเลยคือหนึ่งกระบวนการการตรวจสอบ ยอมให้มีการตักดินออกไปที่ไซต์งานได้อย่างไรในเรื่องแรกนะคะคุณผู้ชม เรื่องที่สองคือปมของส่วยสติกเกอร์มีการพูดถึงกันมากเลยว่าโยงกับเรื่องของส่วยหรือไม่สำหรับสติกเกอร์ดาวบีสีเขียว ซึ่งทางเจ้าของรถเองก็อ้างว่าเป็นสัญลักษณ์ของเจ้าของรถนะคะ เพื่อให้สามารถเข้าไปในไซต์งานได้ แต่ว่าอีกด้านหนึ่งหลายคนก็มีคำถามแน่ๆแล้วค่ะว่ามันเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับส่วยหรือไม่อย่างไร ล่าสุดนะคะผบตรก็ได้สั่งการให้กับจเรตำรวจหาความชัดเจนเรื่องนี้ ขีดเส้นแดงว่าต้องให้ได้ผลภายในสามวันนี้สำหรับเรื่องของปมส่วยสติกเกอร์รถบรรทุกและล่าสุดกรุงเทพมหานครเองก็ออกมา action แล้วนะคะกับกรมทางหลวงค่ะ action เรื่องนี้ตรวจสอบรถบรรทุกที่ต้องสงสัยบริเวณย่านบางเขน ซึ่งก็พบรถบรรทุกที่น้ำหนักเกินเนี่ยสองคันแล้วด้วยนะคะ นี่เป็นการทำงานร่วมกันที่เกิดขึ้นค่ะคุณผู้ชมระหว่างกรุงเทพมหานครกับทางหลวงและตำรวจด้วยค่ะคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากทมเองก็ยอมรับว่านี่เป็นครั้งแรกเลยที่กทมเข้าร่วมจับกุมแบบไร้รอยต่อสำหรับการจับกุมรถบรรทุกที่น้ำหนักเกินสองคันบริเวณถนนเทพรักษ์ย่านเขตบางเขนเมื่อคืนที่ผ่านมานี้เองนะคะเพราะต้องยอมรับว่ากรุงเทพมหานครนั้นก่อนหน้านี้ขาดกำลังคนด้วยไม่มีความเชี่ยวชาญในการตรวจจับเครื่องชั่งน้ำหนักก็ไม่มีแถมการบังคับใช้กฎหมายก็ไม่ง่ายด้วยนะคะมีความซ้ำซ้อนค่ะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลายหน่วยงานรถบรรทุกที่วิ่งออกจากไซต์งานในพื้นที่กรุงเทพมหานครก็มีเยอะด้วยค่ะ
มีเครื่องชั่งนะเราก็ขอให้กรมทางหลวงมาช่วยเราแล้วเขามีความถนัดในการจับอ่ะกทมไม่เคยจับกุมเลยในประวัติศาสตร์นะวันนี้ได้เป็นวันแรกมั้งวันแรกไหม ครั้งแรกเลยที่กทมจับกุมนะเออที่ผ่านมาเราก็จะเป็นการจับรถที่อยู่ตามออกไปตามรอยเชื่อมต่อ ตามพรบก็สามารถมีสิทธิ์เรียกแสดงบัตรเรียกปุ๊บก็ชั่งชั่งก็เกินสามสิบสี่ตันคันหนึ่งยี่สิบแปดตันคันหนึ่งกฎหมายมันคือยี่สิบห้า จากนั้นพอเกินปุ๊บเราก็ บันทึกการจับกุมแล้วก็นำส่งตำรวจว่าเราไม่มีอำนาจดำเนินคดี ถึงตำรวจปุ๊บตำรวจก็เนี่ยเดี๋ยวก็สอบสวนตามหลักก็คือมาตราหกสิบเอ็ดของพรบทางหลวงก็คือจำคุกไม่เกินหกเดือนปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทพอมีโทษจำปุ๊บเนี่ยต้องส่งศาลนั้นตำรวจต้องเอาคนขับ สองคนเนี่ยส่งศาลภายในสี่สิบแปดชั่วโมง
ส่วนเหตุของรถบรรทุกนะคะที่เหยียบแผ่นซีเมนต์ฝาปิดปากท่อของการร้อยสายไฟที่อยู่ด้านล่างเนี่ยนะคะทรุดตัวลงแบบนี้บนถนนสุขุมวิทวันที่ แปด พฤศจิกายนที่ผ่านมาก็มีผลการชั่งน้ำหนักออกมาแล้วนะคะคุณผู้ชมคือรถสิบล้อน้ำหนักทั้งหมดอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบ กิโลกรัมหรือประมาณ สามสิบเจ็ด ตันซึ่งจากที่กฎหมายกำหนดเอาไว้เนี่ยก็คือไม่เกิน ยี่สิบห้า ตันมันเกินมา สิบสอง ตันนะคะคุณผู้ชมซึ่งนายกสมาคมวิศวกรโครงสร้างแห่งประเทศไทยก็วิเคราะห์นะคะว่ากรณีล่าสุดมีความเป็นไปได้ว่าน้ำหนักรถบรรทุกมันเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดหรืออาจจะต้องไปตรวจสอบโครงสร้างของบ่อโดยเฉพาะคานเหล็กว่ารับน้ำหนักได้เท่าไหร่ได้มาตรฐานหรือไม่รวมถึงขั้นตอนการทำงานต่างๆการใช้คานเหล็กต่างๆแต่จะสรุปได้แน่ชัดว่ามาจากปัจจัยอื่นไหมอาจจะต้องรวบรวมข้อมูลทางวิศวกรรมกันเพิ่มเติมด้วยค่ะปัญหานี้กรุงเทพมหานครเองเขาก็บอกนะคะว่าไม่ได้นิ่งนอนใจเวลานี้กำลังศึกษาวิจัยอยู่นะคะเพื่อวางมาตรฐานการป้องกันโดยบอกว่าภายในปีนี้กทมจะนำเทคโนโลยี เอ ไอ มาตรวจวัดน้ำหนักรถบรรทุกค่ะติดตั้งบริเวณสะพานนำร่องสักสิบจุดรวมถึงนำเทคโนโลยีการสแกนพื้นทางวิศวกรรมด้วย จี พี อาร์ ตรวจสอบความหนาแน่นของเนื้อดินหินจากการก่อสร้างถนนและทางเท้าเพื่อแก้ปัญหาจุดอ่อนในเรื่องของพื้นดินทรุดจากชั้นดินต่างๆค่ะ
เราเอง แต่เรื่องน้ำหนักเราไม่ได้ ไว้วางใจตั้งแต่ออกประกาศไปเนี่ยเรามีกระบวนการที่ร่วมกับนักวิจัย ทำงานเรื่องนี้แล้วคือการตั้งด่านเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายในเมืองนะเพราะว่าถ้าสมมติเราตั้งด่านในเมืองก็มีปัญหาเรื่องรถติดพื้นที่ต่างๆนั้นตามหลักที่เราคิดตามหลักวิชาการคือเราจะเอาตัววัดเนี่ยไปอยู่บนสะพานต่างๆซึ่งสะพานเนี่ยรถมันต้องวิ่งผ่านแล้วแล้วสะพานมันสามารถวัดการเคลื่อนตัวสะพานแล้วเปลี่ยนเป็นน้ำหนักได้ใช่ไหมก็มันคือ weight in motion ถูกไหม ดับเบิลยู ไอ เอ็ม ก็เป็นทฤษฎีที่ใช้อยู่เราได้มีการจ้างอาจารย์ตั้งแต่สองเดือนที่แล้วที่เขาทำการศึกษามาเรื่องนี้เพราะเขามีการทำการทดลอง ไปแล้วนะแล้วก็เราก็ได้ดำเนินการเรื่องนี้แล้วนั้นก็มีการทำเนี่ย
คุณผู้ชมคะนั่นคือการเดินหน้าการทำงานเพื่อดูแลเรื่องมาตรฐานความปลอดภัยนะคะบนท้องถนนในกรุงเทพมหานครส่วนอีกปมหนึ่งคือเรื่องของสติกเกอร์ตัวอักษร ดาวบีเนี่ยค่ะสีเขียวๆเนี่ยนะคะเจ้าของรถเองก็อ้างว่าเขาชื่อนายบิ๊กสติกเกอร์มันก็เป็นการแสดงสัญลักษณ์ก่อนที่จะเข้าไซต์งานเพื่อจะได้ขนดินออกจากไซต์งานเข้าออกได้แต่ว่าประเด็นนี้ตำรวจก็ยังไม่ปักใจเชื่อนะคะก็มีการตรวจสอบตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้ก่อนหน้านี้ก็มีข้อสังเกตนะจากพรรคการเมืองอย่างคุณวิโรจน์ด้วยรวมถึงนายกสมาคมขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยตั้งข้อสังเกตว่าเป็นสัญลักษณ์ที่สื่อคล้ายกับลักษณะว่าจ่ายส่วยไปแล้วสามารถวิ่งได้วิ่งได้นอกเวลาและบรรทุกน้ำหนักเกินได้โดยเปรียบเสมือนสติกเกอร์เนี่ยติดไว้เพื่อเคลียร์ทางนะคะลองฟังข้อสังเกตนี้จากคุณอภิชาติและคุณวิโรจน์ค่ะ
แล้วที่เราออกมาแฉเรื่องส่วยเรารู้แน่นอนเพราะว่าเวลาเขาจำหน่ายเขามีราคาว่าไอ้ใบนี้ห้าพันใบนี้หมื่นหนึ่งใบนี้สองหมื่น แต่นี่เขาเคลียร์ของเขาเอง เพื่อแสดงสัญลักษณ์ว่าเอ้ยเป็นรถผมนะผมจ่ายแล้วนะ ประมาณนี้แหละครับ ผมคิดว่ามันสมควรแล้วนะ ที่จะต้องลงมาดูแล เพราะถนนเนี่ยได้มีการก่อสร้างใช้เม็ดเงินจำนวนมากแล้วก็อภิสิทธิ์ในการจ่ายเงินแค่ไม่กี่หมื่นกี่แสนบาทแล้วก็สามารถทำงานได้ถึงเป็นเดือนหรือเป็นเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์อย่างเงี้ย เพราะรถพวกนี้นะครับเขาจะ จบงานแล้วเขาย้ายไปที่อื่นไง แล้วก็ไปเคลียร์จุดอื่นอะไรอย่างนี้เป็นต้น
คือมันก็เป็นชื่อเจ้าของอยู่แล้วมั้งนะครับเพราะว่าตัว บี ก็น่าบางคนก็บอกย่อมาจากเสี่ยบิ๊กถูกไหมฮะแต่คำถามที่ตำรวจก็ต้องต้องตั้งคำถามว่าเสี่ยบิ๊กเนี่ยคือใครนะครับแล้วก็มีการโยงใยมีการเรียกรับผลประโยชน์จ่ายผลประโยชน์หรือไม่ถูกไหมแต่ผมคิดว่า มันตัดตอนคำตอบเร็วเกินไปอ่ะ คือมันมองเป็นอย่างอื่นลำบากจริงๆนะแล้วผมเชื่อว่าคงเอาไว้ให้มองเห็นแหละ แต่คงไม่ได้เอาไว้ให้ให้คนขับหรือเจ้าของรถมองเห็น แต่น่าจะเอาไว้ให้กับใครสักคนที่เตรียมเอาไว้มองเห็นได้ง่ายมากกว่าซึ่งตรงนั้นก็ต้องตั้งคำถามกับทางผู้กำกับสน.พระโขนงผู้บังคับการตำรวจนครบาลห้าผบชน.ว่าไอ้คนที่เตรียมกันไว้เพื่อให้มองเห็นเนี่ยเป็นข้าราชการตำรวจหรือไม่ถ้าเป็น ระดับไหนคนใดนะครับ
ส่วนความคืบหน้าในทางคดีค่ะคุณผู้ชมตรวจสอบพบเบื้องต้นว่ามีการแจ้งข้อกล่าวหาไปสองเรื่องนะคะก็คือเรื่องแรกขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินของผู้อื่นเนี่ยเสียหายมีผู้ได้รับอันตรายสาหัสและกรณีที่สองคือขับรถบรรทุกเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดรวมถึงตอนนี้นะคะทางตำรวจเองก็ตั้งคณะกรรมการสืบสวนสอบสวนเฉพาะกรณีนี้ขึ้นมาด้วยค่ะ